ด่วนข่าวดีล่าสุดอนุมัติแล้วเยียวยารอบ 2 คนแก่ผู้พิการบัตรคนจน ใครมีสิทธิ์ได้เงินสด 10,000 บาท เช็คด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีในเรื่องของการเยียวยารอบ 2 เป็นเงินสด คนแก่ผู้พิการบัตรคนจนกลุ่มไหนจะได้สิทธิ์บ้าง เป็นเงินสดสูงถึง 10,000 บาท คลิปนี้นำรายละเอียดมาให้ทุกคนได้ฟังก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับการเยียวยารอบ 2 นี้นะคะ คนแก่ผู้พิการหรือบัตรคนจนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินเยียวยากันอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นข่าวดีนะคะจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ หรือผู้ถือบัตรคนจนคนไหนที่ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ไว้นะคะ ในพื้นที่ 13 จังหวัดนี้นะคะ นั่นก็คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา ที่ได้รับเงินเยียวยากันไปแล้วนะคะ 1 รอบสำหรับรอบปกตินะคะ ที่ได้ 5,000 บาทนะคะ รอบ 2 นี้นะคะ อนุมัติเพิ่มให้อีก 5,000 บาทนะคะ โดยจะนำเข้าครม.ในวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะ เราจะได้ทราบกำหนดวันนะคะที่จะได้รับการเยียวยานะคะ 5,000 บาทนี้เป็นเงินสดนะคะ สามารถกดมาใช้ได้เลย โอนเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ หรือบัตรคนจนที่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ไว้นะคะ นับว่าเป็นข่าวดีนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์มาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ